ทุกคนรู้ไหมคะว่าปัญหาของรุ่นพี่ที่สอบ TGAT ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่ใช่การทำข้อสอบไม่ได้นะ แต่เป็นการทำข้อสอบไม่ทัน เพราะงั้นปีนี้เด็ก 68 ก่อนสอบอีก 4 เดือน ต้องทำยังไงถึงจะทำข้อสอบทัน มาดูกัน ก่อนอื่นทุกคนต้องรู้ก่อนนะว่าข้อสอบ TGAT เนี่ยเป็นข้อสอบ Speed Test Speed Test เนี่ยคือข้อสอบวัดความเร็ว เพราะข้อสอบ TGAT เนี่ยรวมทั้ง 3 part จะอยู่ที่ 200 ข้อ แล้วมีเวลาทำแค่ 180 นาทีนั่นก็คือเวลา 9 โมงถึงเที่ยงของวันที่ 8 ธันวาคมนี้ เมื่อเอา 200 ข้อที่เราต้องทำเนี่ยหาร 180 นาที กลายเป็นว่าจะตกข้อละ 1.1 นาทีที่เราต้องทำให้ทันในแต่ละข้อเลยนะอ่ะแล้วทำยังไงล่ะถึงจะทำข้อสอบ TGAT ได้ทันเวลาแล้วก็ทำถูกด้วย นั่นก็คือต้องมีเทคนิคในการทำข้อสอบ ถึงจะทำทันใน 1 นาที ใครที่อยากได้เทคนิคลัดในการทำข้อสอบทั้งวิชา TGAT 1 TGAT 2 TGAT 3 คือครบทั้ง 3 part เลยนะ เราขอแนะนำให้มาติวในงานนี้ มหกรรมติว TGAT Shortcut EXPO 2024 จัดโดย OpenDurian TCAS งานนี้ได้ติว TGAT ครบทั้ง 3 part กับติวเตอร์ที่มากประสบการณ์เคยเก็งข้อสอบตรง 2 ปีซ้อน นั่นก็คือครูพี่วันแล้วก็ครูพี่ฟิล์มนั่นเอง ซึ่งเนื้อหาที่จะมาติวเนี่ยตรงกับ blueprint ปีล่าสุดเลยนะ อัปเดตเนื้อหาใหม่สำหรับเด็ก 68 โดยเฉพาะ และมีการสอนเทคนิคลัดในการทำข้อสอบ Speed Test ให้ได้ด้วย ซึ่งงานนี้เนี่ยมีแบบทั้ง Onsite แล้วก็ออนไลน์เลย Onsite เนี่ยจัดที่มอเกษตรบางเขนเดินทางง่ายมาก จัดถึง 2 รอบเลยนะก็คือวันที่ 24 กับ 25 สิงหานี้ ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ เลือกวันที่สะดวกมาได้เลยนะ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยเหมือนกันทั้ง 2 วัน ส่วนออนไลน์ถ่ายทอดสดเฉพาะวันที่ 25 วันเดียวเท่านั้น ดูย้อนหลังได้ด้วย ซึ่งทั้ง 2 แบบก็จะมีของแถมต่างๆ ให้ด้วย มีเล่นเกม มีแจกของต่างๆ สนุกแล้วก็ได้ความรู้ครบเลย ราคา Onsite อยู่ที่ 499 บาท ส่วนออนไลน์อยู่ที่ 299 ใครสนใจอยากให้รีบสมัครเลยนะ เดี๋ยวที่นั่งเต็ม วิธีสมัครเนี่ยก็คือคุยกับแอดมินที่กล่องข้อความได้เลย แล้วมาเจอกันในงานเยอะๆนะ